และตรงนี้ก็เป็นประตูห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะทำประตูห้องน้ำ ให้เป็นประตูแบบปิดเปิดอัตโนมัตินะครับเพราะว่า พอเราเปิดทิ้งไว้เนี่ยก็จะมีกลิ่นนะครับนี่ นะ ปิดอัตโนมัตินะครับ ออกมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่า เราจะทำอะไรบ้างนะครับนี่ครับ ให้มันปิดอัตโนมัติได้นะครับ ง่ายๆนะครับ วันนี้เราจะทำประตูนะครับ จากธรรมดา ให้เป็นปิดอัตโนมัติเห็นไหม นี่ คือถ้าเกิดเราเปิดทิ้งไว้เนี่ยยุงมันจะเข้านะครับ นี่ มันปิดอัตโนมัติครับ ปิดแล้วอัตโนมัติเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำยังไงบ้างนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ อ่าใช้แค่ตัวนี้นะครับ กับ สว่าน แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไป จัดการได้เลยครับ นี่นะครับเราก็มาอยู่กับประตูนะครับที่เป็นประตูห้องน้ำซึ่ง นี่ครับ ก็คือพอเราเปิด เนี่ยมันจะไม่ปิดนะครับ มันก็จะอ้าไว้กลิ่นมันก็ออกนะครับ เห็นไหม เนี่ยเป็นประตูห้องน้ำ เนี่ย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะติดตั้งนะครับโดยใช้ตัวนี้นะครับ ติดตั้งง่ายมากนะครับ คือ เดี๋ยวจะทำให้มันปิดเองนะครับ วิธีติดตั้งนะครับที่ง่ายนะครับก็คือ จะเป็นตัวนี้นะครับ เราจะต้องไปติดตรง ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นบานพับนี่ไม่ต้องนะครับเราต้องมาติดตรงด้านหลัง ตรงนี้นะครับแล้วก็ ต้อง กดให้มันชิดแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใช้ ตัวน็อตยิงเข้าไป นะครับไปเราไปยิงกันเลย ต้องบอกว่าสปริงมันจะแข็งหน่อยนะครับ คือแข็งมาก ต้อง ดันสปริงให้สุดนะ นี่ แข็งมากเลย จะต้องมี ตามไปเลยนะครับ นี่ อันนี้สุดครับ ยิงน็อตให้ครบทุกรูเลยนะครับ ยิงน็อตให้ครบทุกรูครับนี่ ยึดเข้าไป ปิดเข้าไป แล้วเราก็ทดสอบการปิดดูครับ ปิดแค่หนึ่งตัวนะครับ นี่สมมติเราเปิดประตูอ้าทิ้งไว้ ประตูมันก็จะปิดเองนะครับ นี่ ปิดเองสนิทพอดีครับ นี่ปิดเองสนิทพอดีเลยเดี๋ยวเราลองไปดูประตูเหล็กข้างนอกกันนะครับ นี่นะครับปิดเรียบร้อย มาปิดมาปิดมานี่ครับเห็นไหมเรียบร้อย เยี่ยมนะครับใช้ได้เดี๋ยวเราไปติดประตูเหล็กกันนะครับเป็นลักษณะประตูนะครับ เป็นลักษณะประตู ถ้าเราเปิดปุ๊บ มันจะอ้านะครับ เห็นไหม อ้าแล้วก็ไม่ปิด แล้วยุงก็จะเข้าครับคือถ้าถ้ามีคนเริ่มเนี่ย มันถึงเอาไปถึงจะเป็นแม่เหล็กดูดตรงนู้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ปิดอัตโนมัติเราจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับตัวเดียวอยู่เลยแต่เราจะต้องติดด้านนอกนะครับ เราจะเลือกตรงกลางที่สุดนะครับ แล้วก็ มันจะมีหัวตัวนี้ให้หัวตัวนี้ขึ้นนะครับ เราอาจจะเจาะรูไปก่อนนะครับ เพื่อมันเป็นเหล็กนะครับโครงตัวนี้เป็นเหล็กเราต้องเจาะรูก็คือหมายเจาะรูให้ตรงกันก่อน นะครับ ใช้สว่านเจาะรูก็ได้แล้วก็ ที่เหลือก็คือใช้น็อตเป็นน็อต แบบเจาะเหล็กนะครับ ยิงเข้าไป ยิงหนึ่งตัวก็จะอยู่ นะครับก็สามารถขยับได้ นะครับขยับได้นี่ แล้วก็ยิงยึดน็อตแค่นี้ครับง่ายมาก อ่ะตอนนี้เราลองปิดนะครับ ประตูจะปิดเอง เห็นไหมครับ ปิดเอง แบบยุงไม่เข้าแล้วนะครับ แค่นี้ครับ นี่อยู่แล้ว เรียบร้อยเดี๋ยวลองปิดประตูดูครับ เปิด เปิดมาให้สุดเลยอ้าวไม่สุดแล้วเห็นไหม จะกลับไปปิดแล้ว นี่ เปิด เปิดอย่างนี้ครับ จะกลับไปปิดแล้วนี่ครับเรียบร้อยครับในงบหลักสิบนะครับ หลักสิบบาทนะครับตอนนี้ถือว่าโอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อ่า DIY ง่ายๆนะครับถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนี่ เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ DIY มีอะไรมาแบ่งปันนะครับอันนี้ใช้ติดที่บ้านเอง ง่ายๆนะครับ อ่า งบหลักสิบบาทครับ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบบาทเองนะครับ นี่ง่ายๆเลย ใช้ได้ครับ